มาแต่จะได้กดระเบิดก่อนหรือเปล่าแล้วเก็บไปที่มอเตอร์ไซค์ก่อนมอเตอร์ไซค์ยังไม่ตายแล้วเอนโดสวาออกไปแล้วหลอดได้อันตีไปแต่ไม่โดนใครเลยครับโอ้แล้วกีโอเมเซอร์สกิลโดนหมดเลยครับโอ้ช็อตนี้สวยมากครับแล้วเก็บไปถึงสามเก็บไปถึงสี่
สามสอง หนึ่ง เข้ามาใหม่ครับ ฟาโลเข้าไปหาฟินหรือเปล่าโอ้โหครั้งสามจังหวะนี้อาเคนบอมครับฟินเกียวแมนเซอร์แล้วหายไปเลยครับตัว เสร็จครับแล้วเพิ่งบายแบ็กมาจังหวะนี้เล่นต่อเลยอะดรีนาลีนตัวจริงกดขังไปที่เรียบร้อยครับเหลือมาทายติดอยู่ในวงครับดากอนิกจะรอดหรือเปล่าครับแล้วคอรัปเต็ดบายแบ็กอีกครั้งหนึ่งครับแล้วมีการคอไปเห็นว่าทอร์คีฟิชเชอร์เก็บดากอนิกไปได้ ช็อคเวฟ stun สองช็อคเวฟแล้วฟิชเชอร์โดนสี่โดนห้าซองอัพเดอร์ซีเข้ามาเก็บหายไปก่อนเลยครับปาโลไม่ได้ทำอะไรครับเมดเบนเข้ามาไล่ตีก็จริงครับกดจีโอแมนเซอร์แล้ววอยลิฟออกมาฟิงกำลังไล่ตีหาเมดเบนเจอหรือเปล่ากำลังไล่ตีเมดเบนครับแล้วเมดเบนตายไปเลยครับนาลีนพอตคีเข้ามาจะกด
แล้วเปิดไปสอง
ulti ครับแล้วก๊อปอะดรีนาลีนได้ครับกำลังพุ่งเข้าหาครับแต่ขังอะดรีนาลีนแล้วรวบมาถึงสามตัวติดอยู่ในวงครับแล้วยังไงต่อครับเบเฮหาจังหวะเข้าได้หรือเปล่าวอยลิฟอ่าอันโดไม่ได้ยังไงครับแล้วดากอนิกกำลังติดอยู่ครับแล้วดึงอะดรีนาลีนตัวปลอมออกมาแล้ว